อีดูจัง เฮ้ยมาเกมวันนี้อ่ะกูไปเจอเกม Hololive จาก dark web มาเว้ย
เออ อะไรวะ เฮ้ยจริงเหรอวะ
ก็จริงดิหวะเฮ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ
อย่างนี้ก็ต้องน่ากลัวแน่ๆเลยดิวะ
เออใช่ดิหวะไอเตย
กูไม่ได้ชื่อเตย
เออ โอเคโอเคเอานี้อยู่กับเกม Hololive ERROR ก็เป็นเกมนอกกระแส ซึ่งช่องผมก็ไม่ได้ลงเกมผีมานานนับต่อนับแล้ว โอเคมา
พานโวย
เออช่างหัวมันฟาสมัวให้โคโมเขาเล่นไปแหละ <laughs> เก่งจังเลยเนี่ยโคโมเล่นแล้วคนเดียวด้วยเนี่ยกูไม่กล้าเล่นเลย
เล่นคนเดียว เล่นสองคนนี้ยืนนิ่งเลย
เออสองคนยังยืนนิ่งเลยน้องไอ้เหี้ย skip เลย
ผม
skip
ผมโหกินครับ
skip เลยไม่ดูไม่ดูอะไรทั้งนั้นอะ
สคริปต์เดินเรื่องไปเดา
<laughs> ไม่ดูไม่ดูอะไรทั้งนั้น พี่แต่น่ากลัวเรื่องอยู่นะ เฮ้ยดูหวายมันเกณฑ์น่ากลัวมากเลยอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้ก็น่ากลัวเลยดิวะ
เออก็จริงดิหวะ
กฎในการเอาชีวิตรอดจากคนโดนไล่ตอนเที่ยงคืน
ไอ้ ไอ้คนเราจาก dark web
Hololive ร้าย Hololive ปีศาจ
คนไรปีศาจ อ๋อมาแล้วมาแล้วเฮ้ยแต่มันมืดจังอะแต่
ไอ้เหี้ยห้อง3D โอ้โห3D ด้วยกูเกม 2D นี่
ถามดี ห้องอะไรห้องน้ำแน่นอนงี้แล้วมันกดยังไงอะไปไหนอะ
โคโจมารีนวิ่งไล่ไง
เฮ้ยเฮียหมึกแดง
เฮ้ย มึงแตกแล้วทำไมไม่เปลี่ยนลูกลื่นวะ
เออเดี๋ยวมันเป็นจุ่มหมึกไอ้สัส
เออจมมือเหรอเอา
มันดูดหมึกไอ้ อ๋อหยิบอันนี้มาเอเซพอแกรนฟาเตอร์ ปู่มึงอะ เอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อมันต้องดูก่อน
อ๋อดูตาแมว
เออกูไม่รู้เนี่ยเอ้า เฮ้ย ไม่มีใคร
กูไม่ชอบปุ่มนี้เลยอ่ะ
เฮ้ย เสียงประตู เกณฑ์ ไปเกณฑ์ <laughs> ห้องน้ำจริงด้วยกูเดาไม่ผิด อะไรปวดเยี่ยวเหรอ
ไม่ชอบเลยกูรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างบนไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ย ตกใจ ไม่มีเนี่ยด้านบนเพดานไม่สูงขนาดนั้นเออเปิดลืมเปิดเสียงอะไรเฮีย ว้ายเฮียอะไรเนี่ย ข้อทำ เรา ไปแล้วครับ ไหน
น่ากลัวมากเลย
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ เฮ้ยเตย
เฮ้ยอะไรนั่นวะน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเตยดูนี่ดิ
เฮ้ยนั่นใครวะ
เฮ้ยจริงเหรอวะ จริงเหรอวะอีกกันว่าน่ากลัวมากเลยดินี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่หนังสือพิมพ์เกี่ยวกับอะไรวะ
โอ้ เฮ้ยหนึ่งสิ่งพิมพ์เกี่ยวกับ Hololive เว้ย
เฮ้ย Hololive เหรอ
เออสงสัยเป็นกฎแน่เลยเราอ่านไม่ออกหรอกไอ้
แล้วอ่านออกปะวะ
อะไรเนี่ย X เซน High School Time ลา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 
น่าเบื่อว่ะ
ไปเลย <coughs> อ่ะนี่เราอยู่วิไลเหรอเนี่ยเอ้ยโรงเรียนวิไลที่อะไรเหมือนในตัว trailer เลยวะ อุ้ยร้องหมดเลยไม่ให้ไปไหนด้วยมึงเฮ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะนี่ก็น่ากลัวมากเลยดิวะ
รู้สึกไม่ดีเลยอะมีช่องแอร์ด้วย
วิ่งได้ปะเฮ้ยยังวิ่งไม่ได้แสดงว่าไม่มีอะไร
มีไม่ได้
<laughs> โอเค นี่มันมีชีพไปน้อง <coughs> ห้องเนี้ย ไม่เข้า นั่นนี่ไฟเหรอ ดื้อเฮียวขึ้นด้านบนขึ้นได้ปะ
ไม่ว่าพวกคนนี้ออกนอกลู่นอกทางมันจะตายก่อนเสมอเลย
ไม่เชื่อ
ฮะ
<laughs> นี่ก็น่ากลัวมากเลยดิหวะ
คิดว่าจะมีเฮียอะไรอยู่หน้าประตูนี่
เออ กี่โมงเนี่ย4 ทุ่มเหรอ4 ทุ่มแน่เลยวะ4 ทุ่ม 10 นาที
ตีสี่
มันเลข10ไม่ใช่เหรอนั่นไหนปะ
อ๋อ10 โมงเช้า
เช้าเลยยังมืดขนาดนี้
ฝนตก
มันตกเลยนะ
เอ๊ะวนมาที่เดิมปะวะ
ไม่ใช่ชั้นสอง
ไม่จักเลยอ่ะ
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไม่จักเลยอ่ะ เข้าไปเหรอ
มันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกก็แค่สาวๆใน Hololive ใน gen หลายๆ gen
กลัวมึงคนกลัวไว้ก็ดีนะ
ใช่ไหม มาแล้วไม่เป็นไรโอ้โหชิวๆบอกเลย
เมื่อกี้คอนเทนต์เป็นมุกมุกมุก เอ่อ
แย่ละ ออกได้เลยปะวะ เห็นแล้วบอกว่าแล้วสี่ทุ่ม 10 นาทีเว้ย มีกี่ชั้นวะเนี่ย
อืม
มันกู
คานะ
คณะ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 
for today มันวิ่งได้ยังวะ
อยาก กำลังคุยอยู่ห้อง
ถ้ากูไปอยู่ในนี้กูยืนเฉยๆนะ กูไม่ไปไหนเลย
อย่าไป
ประสบการณ์ล่าท้าผีในโรงเรียน Hololive
โอ้ ได้เด นี่เข้าได้ด้วย
เราเดินไปให้สุดก่อนไหม
อุ้ยอย่าตกใจ โอกาซัง แป๊บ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 อ๋อหน้าหลุดหน้าหลุด เฮ้ย
เอ้าเราสาวโฮโลไลฟ์
โอยาโอยา อ๋อเนเน่ฟูฟุกิ มิสริ ละ ลืม <laughs> ละลืม
<laughs> ละ
ละลืมไปน้อง
ลืมแล้วอ่ะ
สวยโซ่ นี่อะไรกัน
เราลองสำรวจห้องนี้ดีกว่า
อ๋อไฟฉายอ้าวมันที่เก็บไฟฉายแล้วเนี่ย <laughs> คุณนึกว่าอะไรก็ว่ามืดจังเลยอ่ะมันโง่จริงๆดอกไม้อะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะที่มันต่อให้กันบานะเนี่ยนะ
ไอ้โง่ ไอ้แค่ดอกไม้แห่งความตายไม่ใช่เหรอ
อื
ระบบอัตโนมัติระบบสแกนระบบสแกนระบบสแกน
ม กี่เจนวะเนี่ย <laughs> เจนไหนบ้างวะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอ้าแค่นี้เหรอ
ห้องเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้ว
ไม่มันเออว่าสีแดงแล้วนี่หว่า ยาเป้ เฮ้ย อันนี้ไม่เหมือนเว้ย
เอออันนี้เหี้ยอะไรเนี่ย
ประตูเหรอ
น่าจะเป็นประตูที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกแห่งความตาย
เออพวกผีพวกเกมญี่ปุ่นผีพวกเกมผีญี่ปุ่นเนี่ยมันจะชอบเป็นแบบชื่อประตูเชื่อมกันนะ
ก็เหมือนที่ไทยอะที่ไทยก็มีความเชื่อแบบนั้นเหมือนกัน
อุ้ย ใครอ่ะ ไม่หมอจะชัดด้วย
ในเมื่อมันเชื่อมไปเป็นประตูนรก
ว้าว
Doom Slayer
เฮ้ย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 
ไอ้นี่โย
ใจเย็นใจเย็นแม่นาง พวกรุ่นพี่ใจเย็นก่อน
ผมรู้เพื่อนผมยังไม่ดังไม่ต้องมา รักกันขนาดนั้นก็ได้
โคไว้ เออ หายไปได้แต่ก็ดีอ่ะกูแปลถูกปะเนี่ย เออ
เกิดในการทะเลาะกันตอนนี้มึงอยู่ครึ่งทางระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณแล้วนะ เอา
ล็อก
ไม่อยากหันหลังเลย
หันหลังอะ หันหลังเออ
ไม่อยากหันหลังเลย
ฮึบ
โอ้
โอ้ โอ้
เอ้า
โอ้
เราต้องเดินไปทางนั้นจริงๆใช่ไหม
โอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็แค่ Hololive อย่าไปคิดมาก
กูไม่อยากตะโกนคำนั้นนะ
ทำไม
รู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ
全てをかけて描く自分にしか出せない色で。
ตัวใหญ่ กูเลย
ไอ้เหี้ย กูตกใจเลยกูรู้จะเดินมาเฉยๆไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันคลานมาอย่างไวเลยสัส
โอ้ฝันร้ายฝันร้ายฝันร้ายโอ้กล้อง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  ตกใจ
นี่ขนาดกูเตรียมใจแล้วนะกูรู้ว่ามันอาจจะวิ่งมาไอ้เหี้ยไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะคลานมา
กูนึกว่าจะวิ่งมาคานมาเฉยเป็นจูออนเลยเฮีย ปวดหัวเลย มึนตึบเห็นดาวเลย มึนเลยน้อง
เห็นสาวเลยเหี้ยสาวคลานมาโคตรไว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กูว่าได้ใช้แน่เลย
ไอ้นี่แน่เลยมันของเครื่องรางแน่ๆเลยไปแล้ว ใครวะใคร
เอาวะไอ้
อีกแล้วเหรอ
ไม่มีคนอีกแล้ว
เฮ้ย อุ้ย ดูใหม่เลยเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะสถานที่มัน
ทางมันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ยาเป้
เชื่ออะไรไว้โน้ต
เฮ้ย ทำไมเปิดออกมาเว้ยเตย เปิดเลยเฮียไม่กลัวอะไรงั้นน่ะ อุ้ยไฟฉาย ของเราก็ว่าเมื่อกี้ได้เลย
ก็อาจจะ
นี่
เอา
โอ้
เอา
อะไรอะหลอดไฟอะ ไอ้ฉันตกใจนึกว่าตาคน
มึงใช้ถ่านเชี่ยเดี๋ยวไฟฉายมึงไม่สว่างเลยวะ
ปรับเหมือนของจีนได้ไหมที่มันแบบส่องไปมันอาทิตย์เลยอะ
สองทีเป็นกลางวันเลย
เออ ส่องไปเป็นกลางวันเลยอะแบบนั้นอะอุ้ย ตกใจมืด
<laughs> ตอนแรกกูคิดว่ากระโปรงไอ้เหี้ย
โอ้
เอา
โอ้แม่สาวน้อย อะไรน้ำแดงหกอ่ะ
อืม ทำไมเขาเปิดแฟนตาเลอะแบบนี้
เฮ้ยนี่มัน ที่ฉาบปูนโฉบปูน
เฉียบปูนนี่หว่า
เออเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่มันของศิลปะนี่หว่าที่เขาว่าแต้มอ่ะเคยเห็นปะ
อะไรไม่ใช่สิวไม่ใช่แน่ๆ
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่
สิวไว้ตอก
ทำไมมันดูแปลกๆวะ
โอ้เชิ
ซอสมะเขือเทศเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่มันเจสตรอเบอรี่
เอ้ยแซ่บๆทั้งนั้นเลยอ่ะอุ้ยเดี๋ยวทำไมมัน
มือคืออะไรวะ
น้ำ
5 บาท ไม่เอาเลยแหละ
<laughs> ซันนี่อ่ะ สั่นขนาดนั้นเลยอะชอบขนาดนั้นเลย
ติดติดติด
สีเต็มเลยอ่ะ อะไรร่วงนะไม่พอใจอ่ะ
<laughs> เสียงดังจังเลย ไม่พอใจมากนะ
อะไร อุ้ย
เอ่ม
เหมือนในถือเซลเป๊ะเลยแต่แค่บรรยากาศเปลี่ยนไปเยอะเลยนะนี่
ไม่นี่กูเนี่ยทำไมต้องมาตกกระกำลำบากกับมึง เออ เตรียมแม่มึงตัวใหญ่กันนะ
ทำไมคุณนึกถึงแกลลี่มอสวะ
<laughs>
เวลาติดบั๊กอะ คุณนึกถึงอันนั้นอะ
กเราไปตีกันเลยเนาะ
กราวิตี้เนาะ คือมันดังแจ๊ะแจ๊ะมากเลยนะ เปียก ทางขวาหรือทางตรง ขาหรือตรง
ขวาร้ายซ้ายอัปปีเมื่อทางไหน
กูไปนี่ก่อนมันใกล้ขวา ปึ๊บปิดตา จ๊เอ๋ เฮ้ย เฮ้ยนี่มันโยยเด้งไข่
ไอ้เหี้ยกูโดนกลางอาณาเขตแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่มันอารามสงซ่อนเมีย
โซน
เฮ้ย
ซ่อนตัง
กาอาณาเขตได้ด้วย โมราได้คนแรกแข็งแกร่งจริงๆ
นั่นมัน สุขนาใช่ไหม
ก็แย่แล้ว
สุขเนเหี้ย ก็มันหันมาแค่หัวป่าวะ
คงไม่ <laughs> ไม่เดินอย่างนั้นอีกนะกูไม่ชอบเลยเดินอย่างนั้นนะ อ๋อนี่คนแรกเลยนี่นะ เราทุกคน จะต้อง มีความสุข
ไอ้คลิปกูโดนรีเควียมเลย
ไอ้คนเรียกเลควียมดะ มันหัวอีกแล้ว
น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่หายากอยู่นะฝันซ้อนฝันซ้อนฝันเนี่ย
เหรอ
แต่ฝันซ้อนฝันก็เอ๊ะ
เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ
กูว่าหางตาเราเห็นในสิ่งที่ไม่ควรจะเห็นแล้วดิ
คุณปู่เหรอ คุณปู่เปล่าคุณปู่ไง
ฮะ
เหมือนเห็นเหมือนกูตอนเด็กๆเลยอ่ะที่
กูเห็นอะไรขาวๆอ่ะเมื่อกี้
เออเห็นเหมือนกูตอนเด็กๆเลยที่มันแบบเห็นหางตานะแวบๆเหมือนมีคนชุดขาวยืนอยู่อ่ะเหมือนกันเลย starter เสียกูว่า
ซ่อมไฟไหมเฮียเอา แอมมิเตอร์มาดิ
มาแค่นี้เองเหรอ คือดารัง ใครอ่ะ มีทรงผมอย่างนั้นเป็นโคล่าเหรอ เอ้ยเป็นโคจริงด้วย
กูว่าเปโกะ
เอออุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
ฉายแสบตา
โชว์แฟลชแบ็ก
แสบตา แสบมาก โอ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้นี่ฉากกำลังที่แบบกำลังเข้าได้เข้าเข็มแล้วก็
โอ้ยนี่ไง
throwing flashbang เอ้ย
กล้องไปเกณฑ์มีกล้องด้วย
เอากล้องมาทำไมวะ
โคโรนี้อ้าวโอคายุหาย
อ้าว
อุ้ย อ้าวไฟกูดับอุ้ย แย่ละ กูเกลียดอะไรอย่างนี้มากเลยกูไม่เคยเจอเกมผีที่ไหนที่แบบเออค่อยๆสว่างอย่างนี้มาก่อนอ่ะ
โคตรเหี้ยเลยใช้แสงแฟลชจากกล้องหลังเลยวะไอ้เหี้ยเกมเหี้ยนี่แหละที่กูเจอเนี่ย
ไอ้เหี้ย โอ้ยกูเกลียดมากเลยอ่ะเอา
ไฟฉายมันยังหลอนไม่พอ
พายุเอาพายุไปหาพายุเลยน้องอ๋อที่เคาะประตูพายุป่ะวะ
มันมีโอคายุ เดี๋ยวนะทำไมโอคายุโปร่งใสงั้นวะโปร่งแสงอะเมื่อกี้เนี่ย
รถไฟอีกแล้ว โอ้โห
แล้วโต๊ะนักเรียนมันมาไงเนี่ย
มันเพลงมันต้องบิ้วอ่ะไม่ต้องมีเพลงได้ไหมอุ้ย คือเราตายแล้วเหรอ
ยังนะ
แต่เราเห็นตัวเองอ่ะคือกูเคยเห็นในพวก Facebook ช็อตหรือไม่ก็ TikTok
เคยได้ยินความเชื่อของคนยุโรปไหม
ยังไงวะที่มันแบบเห็นตัวเองแล้วเหรอ
doppelganger
ที่เห็นตัวเองอะนะ
doppelganger ในที่นี้ก็คือมันก็คือตัวเราอีกคนหนึ่งแต่ว่าอยู่คนละมิติและนิสัยมันจะต่างจาก ผู้คนกลัว
ปากเหม็นว่ะ
จุ๊บปากทีหนึ่งดิ
<laughs> โคตรดีเลย
เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว doppelganger ในชาวยุโรปก็คือตัวเราอีกคนหนึ่งและอยู่คนละมิติและนิสัยของมันก็ต่างจากเราสุดขั้วเลย
เอาเหรอ
ก็คือถ้ามิติของเราคือคนดีใช่ไหมมิติฝั่งนู้นก็คือเราจะเป็นคนที่เหี้ยมาก
ก็น่าจะมีคนชั่วน่าจะเยอะอยู่นะแล้วไม่ได้กูไปเอาไฟฉายเอาได้แล้ว
แต่แล้วไฟฉาย อ่าฮ่า
ไปโกล่า
ฮ่า
เออ ห้าขวบ
throwing flashbang
Again
อีกแล้วเหรอ ครั้งนี้อะไรอะเพดานอะ
ฮะ
นั่นอะไรอะ
นั่นอะไรอ่ะ
มึงคิดว่ามันขยับมาไกลๆขึ้นมา
โอคายุนี่หว่า โอคายุนี่หว่า
มึงเตรียมตัวนะอินเตรียมนะ
โอคายุกูไม่กลัวหรอก
อีกก้าวเดียวเข้ามาแล้วนะ
อ้าวไม่เห็นมีเลย อ้าวแค่นี้เองไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวโอคายุเนี่ยน่ารักเนี่ยเห็นปะโอ้ easy อ่ะเอาไปไหนแล้วเนี่ย
เอา เอาอย่ามือเลย ตัดจบละครไทยแล้ว
ไหนแปะๆอีกวะ อุ้ย
ใครวะ
รุ่นแรกอ่ะ
เอ้า
โคโรนี้หนีอะไรอ่ะ โอคายุทุบกระจก
แสงรถไฟนี่มันไม่ได้หยุดวิ่ง
ยูกะ โอยาโอยะ
กูว่าทุกคนหนีจากรุ่นแรก เชื่อกูไหม
อะไรอ่ะ
นั่นคือพลังของโรบินนะ
อะไรวะ
พลังของโรบินจากวันพีซนะ
เออ
มือเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ผลปีศาจเลยนะ
มือผมพิศาจ
อ้าวตื่นอีกแล้วไอ้ที่ งงก็นอน
กูบอกแล้วฝันซ้อนฝันแบบนี้มัน
อุ้ย อุ้ยตัวเราเหรอ
เฮียอันนี้กูคนกลัวใช่ไหม
เออก็น่าจะควรกลัวแหละ
อืมตามแมวอีกแล้วใช่ไหม
ก็ไม่ใช่ไม่มีอะไร
เอ่อ ปากกา
ก็เหมือนเดิม แล้ว อ๋อต้องรอสักพักนึง
เฮ้ย
อันนี้เปิดเลยว่ะ
เออโหแดงเลยอะแดงมาแต่ไกลเลย
อันนี้เปิดเลยแดงเลย ลิงแดงไงน้อง เสียสีเปิดไปสิ เอาอีกแล้ว
โอ้
อุ้ย
เอ้ย
ใครจับ
ตัวเราเองนี่หว่า
จะบอกอะไรหนุ่ม เดี๋ยวนะทำไมคุมหัวงั้นนะ มันก้มนี่หว่า
ก็มันจะพุ่งใส่เรา
หน้าหนี
โอเคกูสะดุ้งแต่
<laughs> หน้าหนี
มัน มันไวเกินจนกูรับเขาไอเนี่ยไม่ทันนะ
รุ่นแรก มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ตรงมาก
ทุกคนรออยู่นะโอ้ ขอโทษนะวางนาฬิกาไว้เฉยเลย ซึกิวะ
ครั้งต่อไป
ต่อไป ถึงตานายแล้ว404
ending หนึ่ง
not found
C not found
entity 404
มันมี ending หนึ่งแสดงว่า มันต้องมีมากกว่าหนึ่งใช่ไหม อันนี้ ending หนึ่งแล้วอ่าฮะ <laughs> งั้นก็คงถึงเวลา
เออเอาเถอะก็เอาเป็นว่าที่ใครที่เข้ามาดูมาอะไรก็แล้วแต่นะก็ขอบคุณนะฮะที่คอยดูผมอยู่ไม่ตลอดแต่ก็ขอบคุณที่เข้ามาเอาล่ะสำหรับวันนี้ไปนะครับบ๊ายบายอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะฮะถ้าไม่แปรงฟันก่อนนอนเดี๋ยวแม่จะกินฟันแล้วก็อย่านอนดึกถ้าเพราะนอนดึกมันจะไม่ดีกับสุขภาพนะครับบ๊ายบายครับ
บายจ้า
เย้